เราก็ได้เรียนรู้ข้อธรรมคำสอนของหลวงปู่ จากคำตอบที่ท่านตอบให้กับโยมที่มากราบเรียนถามในเรื่องราวต่างๆมากมายหลายเรื่องเลยนะคะ ต่อไปเป็นเกร็ดธรรมคำสอนพระญาณวิสาลเถรหลวงปู่ไดโนเสาร์ ข้อวัดองค์หลวงปู่ หนึ่ง ตื่นเช้าให้ท่องหนังสือ สอง ไปไหนให้ถือรองเท้า สาม เวลาเก้าให้ดูสติ สี่ การดำริให้เป็นมัชฌิมา ห้า หมั่นแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ หก ขยันขจัดอกุศล เจ็ด รักษาผลแห่งสมาธิภาวนา แปด ก่อนหลับทุกคราให้ตั้งสติ